เราขับรถหลงทางตอนดึก เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าทางลัดเปลี่ยวๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ใน GPS ก็ไม่มี ในแผนที่ก็ไม่ขึ้น แต่เรารีบเลยคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอก ทางมันมืดสนิท ต้นไม้สองข้างทางสูงท่วมหัว ไฟหน้ารถส่องไปเจอแต่ความว่างเปล่า ยิ่งขับลึกเข้าไปยิ่งรู้สึกแปลกๆ เหมือนเวลาหยุดนิ่ง หรือเราวนอยู่ตรงไหนกันแน่ จู่ๆ ก็มีเงาตะคุ่มๆ แวบผ่านกระจกหลัง แล้วได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ว่า มาแล้วหรอ เราเหยียบคันเร่งมิด รีบหาทางออกให้เร็วที่สุด ไม่รู้ว่าอะไรจะตามมา พอพ้นทางนั้น รถเราก็ดับสนิทอยู่หน้าบ้านตัวเอง พอเช้าดูแผนที่ ทางนั้นหายไปจริงๆ ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเราหลุดไปอยู่ที่ไหนมา ขอเตือนว่าทางลัดบางเส้นไม่มีอยู่ในแผนที่จริงๆ ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง